5 บาทยังไงครับโดดมาเรียบร้อยยังไง ยังไงครับเพื่อนๆมาดูกัน ยังไงครับผม โอ้โหได้หรือเปล่าทุกคน มาเฮ้ยยังไง วายสวยๆ ดอกนี้ big win ไปดิครับผม เท่าไหร่กันนะทุกคน โอ้โห1,700 1,800 mega win ครับผม2,000เท่าไหร่กันครับเนี่ย โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง PSK นะทุกคน เอาวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ตัวเกม Fortune OX นะครับผมเกมของค่าย PG นะครับเกมวัวทองนั่นเอง มาวันนี้มีทุนอยู่ที่ 3,300 นะครับก็จะมาลองเล่นดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาจะมาหากำไรกับเกมวัวทองแล้วกัน โอเคส้มมา30 บาทครับทุกคน เล่นไป30 บาทแล้วกัน เกมนี้ถ้าใจถึงก็เล่นเบ็ดหนักๆก็ จะได้เร็วอยู่นะครับกำไร มา โอเคปั่นไปเรื่อยๆครับผม ยังไงครับ60 บาทครับผมบวกกันไป มาดิ โอเคสวยๆ33 บาทครับผม แต่ทำไมบวกเรื่อยๆแต่ว่าแม่งทุนค่อยๆหายทีละนิดทีละนิดวะ มาดิครับทวน เป็น50มา กูเหลือ 2,700 แล้ว ไม่มาเลยครับผม แจกหน่อยดิเพื่อน โอเคครับผม มา15 บาทครับผม แตกเรื่อยๆแต่ทุนหายเฉยงง เอายังไงวัวยังไงทุกคนโดดหรือเปล่าโอ้โหไม่กระโดดนะครับผมได้มา175 บาทยังไงครับโดดมาเรียบร้อยยังไง ยังไงครับเพื่อนมาดูกัน ยังไงครับผม โอ้โหได้หรือเปล่าทุกคน มาเฮ้ยยังไง วายสวยๆ ดอกนี้ big win ไปดิครับผม เท่าไหร่กันนะทุกคน โอ้โห 1,700 1,800 mega win ครับผม 2,000 เท่าไหร่กันครับเนี่ย โอ้โห 2,500 บาทครับทุกคนสวยๆกำไรมาเรียบร้อยครับผม มา สวยๆเลยนะครับ โอเค ได้มาเรียบร้อย ปั่นไปอีกก่อนแล้วกัน มาเท่านี้เราก็ได้กำไรเรียบร้อยนะครับผม 1,000 กว่าบาท มาดิเพื่อน มาดิครับเพื่อนๆ โอเคบอกมา9 บาทนะครับผม ลดเบ็ดก่อนแล้วกัน มาเรื่อยๆไปก่อน โอเค โอ้โหบวกมาดอกนี้10 บาทครับทุกคน เอายังไงวัวโดดอีกหรือเปล่าโอ้โหมียึกยักยึกยักโอ้โหเบ็ดน้อยน้อยเหลือเกิน ได้มาแค่20 บาทครับทุกคน ดอกนี้ว่าไง มาขอเสี่ยงดูสักรอบแล้วกันเอาโดดหรือเปล่าโอ้ย อีก30 บาทเอาโดดหรือเปล่าพี่วัว โอ้โห มา โอเคนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ได้กำไรมา1,000 กว่าบาทนะทุกคนก็พอแค่นี้แล้วกันวันนี้คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกมอะไรผมก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ